โอ้ มุกบ้านสวยจังเลย ว้าย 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 ไอ้แกลงไปทำไม
แม่ ทำอะไรไม่ระวังเลยอ่ะตุ๊กเปียกหมดแล้วเนี่ย
เอา
อย่าเพิ่งคุยกันเลยค่ะน้องไอรีบขึ้นมาก่อนเดี๋ยวไม่สบาย
เออมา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 เออโอ้โห บ้านนี้ใหญ่โตหรูหราโออานั่นเนี่ย
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะป้าพึ่ง
พี่มุกทำไมพี่มุกมีกระเป๋าสวยๆหลายใบจังเลยอ่ะพี่มีกระเป๋าหลายใบอ่ะฉันฉันขอสักใบหนึ่งได้ป่ะมันสวยอ่ะ เฮ้ย
นางไอ้ แกไปเอาของพี่เข้ามาได้ยังไงแกไม่เหมาะกับของแบบนี้
แม่
ป้าพึ่ง ไม่เป็นไร น้องไอเอาไปเลยค่ะถ้าชอบก็เลือกได้เลยนะ
จริงเหรอคะ ขอใบนี้
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
อืมแต่ป้าเกรงใจ
ไม่เป็นไรเลยค่ะป้าพึ่งไอเนี่ยเขาโตแล้ววัยรุ่นก็มักจะชอบของแบบนี้แหละค่ะ ป้าพึ่งคะ คือที่ป้าพึ่งบอกว่าจะให้ไอย้ายมาอยู่ที่บ้านของมุกอะค่ะมุกเกรงว่ามุกจะไม่สะดวกอะค่ะยังไงมุกขอเช่าคอนโดให้น้องไออยู่ได้ไหมคะ
ไม่ได้ ป้าจะให้ไอซ์มาอยู่ที่นี่คนเดียวไม่ได้ มุก บ้านช่องมุกก็ใหญ่โตห้องหับก็เยอะแยะอะแบ่งให้น้องอยู่สักห้องนึงก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยเนาะ
คือมุกไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นค่ะ
โอ้ย โอ้ย น้ำหอมได้กลิ่นอะไรอะหอมจังเลยเกิดมาเนี่ยนะฉันยังไม่เคยได้กลิ่นที่มันหอมขนาดนี้เลยอันนี้ขอได้ไหม อยากได้อยู่
นาง
โอ้
ไอ้
ยแม่
แกไปเอาของพี่เข้ามาอย่างนี้ไม่ได้
คุณมันหอมอะ
ใจเย็นก่อนค่ะ ไม่เป็นไรน้องไอซ์พี่มีหลายขวดเอาไปเถอะค่ะ
จริงเหรอคะพี่มุกอุ้ยทั้งสวยหุ่นดีแล้วก็ใจดีอะขอบคุณนะคะ
ป้าพึ่ง ไอซ์มันก็ยี่สิบกว่าแล้วนะเลิกตีไอซ์ได้แล้ว
ก็มันทำตัวไม่ดีไม่น่ารักก็ต้องสั่งสอน
เดี๋ยว เรามาพูดเรื่องของเราดีกว่าค่ะ เอ่อคือมุกแต่งงานแล้วแล้วตอนนี้สามีของมุกเนี่ยเขาก็ไปอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วด้วย คือถ้าให้น้องไอซ์เข้ามาอยู่ด้วยมุกเกรงว่าจะไม่สะดวกจริงๆอะค่ะ อีกอย่างอยู่ๆป้าก็ให้น้องมาอยู่กับมุกแบบนี้มันก็ไม่ดีต่อน้องด้วยนะคะ
มุก แต่งงานได้สามีรวยก็ลืมกำพืชตัวเองแล้วเหรอ เออ คือ <laughs> คือ ป้าหมายถึงว่า ตั้งแต่ไอเขาเรียนจบมา ก็ยังไม่มีงานทำ ไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง แล้วไอเขาก็ชอบเมืองนี้มากเลยนะนี่ป้าก็บอกตั้งหลายครั้งแล้วนะก็ไม่ฟังก็จะอยู่ที่เมืองนี้ให้ได้ เออ ถึงไอ้มันจะเป็นเด็กบ้านนอก แต่มันก็รู้จักกาลเทศะแล้วก็เรียนรู้ทุกอย่างได้เร็วนะ
พี่มุกอันนี้เพชรจริงปะสวยมากเลยเกิดมาฉันยังไม่เคยเห็นเลยอะอยากได้ขอนะ
ไอ้นี่จะค้นของพี่หมดบ้านแล้วมั้งเนี่ย
อืมพี่มุกอะ ก็แม่เลี้ยงฉันมาแม่ไม่เคยให้ฉันใส่อะไรแพงๆแบบนี้เลยแล้วก็ไม่เคยให้ใส่ชุดสวยๆเลยแม่บอกว่าใส่ไปมันดูไม่เรียบร้อยอะ แต่ฉันสัญญาเลยนะถ้าพี่เอาเครื่องประดับเซตนี้ให้ฉันฉันสาบานได้เลยว่าฉันจะตั้งใจทำงานในบริษัทพี่ให้เต็มที่เลย
ไอจะ เข้ามาทำงานในบริษัทพี่เหรอ
ก็ใช่ไง ป้าก็โทรคุยกับแม่หนูแล้วไงแม่หนูเขาก็โอเค หนูก็แค่หาหน้าที่การงานตำแหน่งดีๆให้น้องมันสักหน่อย นะหาให้น้องมันหน่อยแล้วกัน
จริง
ดูสิ น้องเขาก็ชอบอยู่กับพี่สาวซะด้วย เอางี้ ให้น้องมันอยู่ด้วยสักเดือน รอน้องเขามีเงินเดือนก่อนแล้วก็ขยับขยายออกไปเช่าหอเช่าคอนโดอยู่เอง นะ
อืม
ตกลงตามนี้ จบ
ได้ค่ะ แต่แค่เดือนเดียวนะคะ ส่วนเรื่องทำงานในบริษัทตำแหน่งอะไรนี่เดี๋ยวมุกให้ฝ่ายบุคคลเขาเป็นคนพิจารณาแล้วกันค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่มุกหนูเชื่อว่าพี่มุกเนี่ยจะต้องหาตำแหน่งที่มันเหมาะสมกับหนูแน่นอนแล้วหนูก็สัญญานะคะว่าหนูจะตั้งใจทำงานถ้าพี่เอาอันนี้ให้หนู สาบานเลย <laughs> อันนี้ให้ใช่ไหม โอ๊ย พูดตั้งนานพูดแทบตายพูดจนปากจะฉีกถึงรูหูให้มาเป็นแค่พนักงานต้อนรับโง่ๆแค่นี้เนี่ยนะโคตรจะดูถูกศักยภาพเราเลย เฮ้ย รำคาญอะ ทำอะไรก็ไม่รู้
อ่าสวัสดีครับ พอดีว่าผมอยากไปพบคุณมุกอะครับ
อยากเจอพี่มุกเหรอคะ คือฉันเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องของพี่มุกเองนะคะถ้าอยากเจอพี่มุกเนี่ย ขึ้นลิฟต์ไปกดชั้นยี่สิบได้เลยค่ะ
คุณมุกเป็นลูกพี่ลูกน้องคุณเหรอครับ ถึงว่าแหละสวยเหมือนกันเลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอตัวก่อนนะครับ
อ่ะเดี๋ยวค่ะ ถ้าจะขึ้นไปหาพี่มุกเนี่ย รบกวนคุณกรอกชื่อแล้วก็เบอร์โทรก่อนนะคะ
เบอร์โทรผมนะครับ
ขอบคุณค่ะ นี่เขาชมว่าเราสวยด้วยเหรอเนี่ย เติมหน้าซะหน่อย สักหน่อยสักหน่อย สวยแบบพี่มุ มุกเนี่ย ขอมีไฟเหมือนกันหน่อยนะ ต้องมีไฟ ต้องมีไฟซะหน่อย
คุณครับ ผมนัดประธานมุกไว้ไม่ทราบว่าต้องขึ้นไปที่ชั้นไหนครับ คุณครับ ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ
โอ๊ย เรียกทำไมอยู่ได้ไม่เห็นหรอว่าแต่งหน้าอยู่อะ เดี๋ยวนะ สภาพแบบนี้หรอมาหาพี่มุกเนี่ยฮะ โอ๊ยนี่มาถามฉันทำไมเนี่ยว่าชั้นไหนอะไรยังไงตอนที่โทรนัดกันนี่เขาไม่บอกให้ชัดเจนหรือไงว่าอยู่ชั้นไหนอะไรยังไงมาถามฉันทำไมออกไม่ได้ละ
พี่บอกให้ต้อนรับลูกค้าดีๆไม่ใช่หรอ ทำไมถึงพูดจาแบบนี้ คุณกงคะ ดิฉันต้องขอโทษแทนลูกน้องของดิฉันด้วยนะคะ พอดีว่าเธอเป็นพนักงานใหม่นะคะ ยังไงคุณกงช่วยไปรอที่ห้องรับรองก่อนนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะให้เลขาตามไปต้อนรับค่ะ
ครับ
ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ รู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นลูกค้ารายใหญ่ของบริษัทเราเลยนะ ถึงแม้ว่าเขาจะแต่งตัวยังไงเนี่ย ไอก็ไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกเขาแบบนั้น พี่จะให้เวลาไอไปทบทวน สองสามวันนี้เนี่ย พี่จะไปทำงานที่ต่างจังหวัด ถ้าพี่ได้รับรายงานมาว่าไอยังทำตัวแบบนี้อีกแล้วก็ พี่จะไม่ให้ไอทำงานที่นี่อีกแล้ว
หนูมุก ใจเย็นๆก่อนสิ ค่อยๆสอนก็ได้ ไอ้เป็นคนเก่งนะ เรียนรู้อะไรได้เร็ว
พี่พูดแค่นี้นะ
พี่มุกพี่มุกพี่มุก
นางเอ้ย
โอ๊ย
เมื่อไหร่แกจะทำตัวให้มันได้ดีเจริญรุ่งเรืองเหมือนคนอื่นเขาบ้าง ฉันจะได้ไม่ต้องอับอายขายขี้หน้าต่อหน้ามันแบบนี้
บ่นอะไรเยอะล่ะแม่
พูดเรื่องจริง
เดี๋ยวก็ทำได้เองแหละ
อืม
เอ้าพี่มุกกลับมาพอดีเลยอะ มานั่งกินข้าวก่อนสิคะวันนี้เนี่ยฉันลงมือทำอาหารเองเลยนะอร่อยอย่างนี้เลย พี่มุก ฉันรู้นะว่าพี่ยังโกรธเรื่องหน้าเคาน์เตอร์อยู่แต่ว่าฉันก็ โกรธฝ่ายบุคคลพี่เหมือนกันนั่นแหละ เอาฉันมาทำตำแหน่งอะไรไม่รู้กระจอกงอกง่อยอยู่หน้าเคาน์เตอร์ฉันเนี่ยจบด้านการเงินมานะ ฝ่ายบุคคลทำแบบนี้ก็เหมือนการเอาคนเก่งมาทำงานผิดตำแหน่งอะอย่างฉันเนี่ยควรจะเข้าไปทำงานตำแหน่งสูงๆในบริษัทพี่ด้วยซ้ำอะ
พี่จำได้นะ ว่าที่ไอซ์เรียนการเงินเนี่ย เป็นเพราะไปเรียนเสริมเอาเองนี่ สาขาที่ไอซ์จบจริงๆ ก็คือสาขาการร้องเพลงไม่ใช่หรอ พี่ว่าฝ่ายบุคคลของพี่เนี่ยพิจารณาความสามารถของไอซ์ได้ดีแล้วนะ อีกอย่าง ถ้าไอซ์ไม่ลดความอคติ ลดความหยิ่งลง แล้วเริ่มเรียนรู้จากศูนย์เนี่ย ไอซ์ก็คงไม่ได้โอกาสดีๆหรอกนะ
มุก พี่กลับมาแล้วครับ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลย
นี่เหรอคะ พี่เขยอะ โห หล่อมากเลยอะฉันชอบจังเลย
คนนี้ใช่ไหมครับ ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องที่มุกบอกพี่
ใช่ค่ะชื่อน้องไอซ์
หน้าตาสวยเหมือนกันเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ อยู่บ้านหลังนี้เริ่มชินแล้วหรือยัง
ก็ชินแล้วค่ะ พี่เขยเดินทางมาไกลเนี่ย น่าจะเหนื่อยน่าดูเลย กินข้าวก่อนไหมคะ อันนี้เนี่ยหนูทำเองอะนะ อร่อยมาก
ได้ครับ นี่นะ
ได้ค่ะ
ผมขอตัวเอากระเป๋าไปเก็บก่อนนะครับ
ค่ะ หูย คนอะไรอ่ะล้อหล่อ หล่อเหมือนเทพบุตรเลยอ่ะ
พี่เอาน้ำชาเขียวมาให้ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่อติแกนี่รักเมียจริงๆเลยนะ มุกแกเนี่ยวาสนาดีจริงๆเลยว่ะ
องค์ไม่เคยได้ยินคำนี้เหรอวะ ถ้าเชื่อภรรยาแล้วเนี่ย ชีวิตจะดีขึ้น มุก อยากได้โครัวซองไหมครับ เดี๋ยวพี่ไปซื้อมาให้
ขอบคุณนะคะ
เออเดี๋ยวค่ะ ครัวซองเหรอคะ หนูก็อยากกินเหมือนกันนะคะ ไปด้วยค่ะ
นี่มุก ลูกพี่ลูกน้องแกเนี่ย ดูจะรักแกดีนะ
ยังไง
ก็ขนาดฝ่ายบนหน้า เขายังวาดเหมือนแกเลย
จริงเหรอ
จริง นี่ฉันว่านะฉันขอเตือนแกไว้ก่อนดีกว่า เรื่องบางเรื่องอ่ะแกกันไว้หน่อยก็ดี
แหม คงเห็นว่าฉันเด็กอยู่สิ สวยกว่าแล้วก็เก่งกว่า ก็เลยหาเรื่องกันซีนว่างั้นเถอะ คอยดูเถอะ
ไม่หรอกไอไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก ขอบใจนะที่เตือนอะ กินอะไรปะ
เอ้ย
อะไร ถือของมาเต็มไม้เต็มมือเลยหนุ่มที่ไหนให้มาเนี่ย
ก็ เพื่อนร่วมงานเลยค่ะ ขอตัวนะคะ
พี่ว่าไอน่าจะกำลังมีความรักนะ
งั้นเหรอคะ อ้าวไอซ์ รีบไปไหนของเขาเนี่ย
คงไปหาแฟนมั้ง แต่มึงไม่ต้องไปสนใจหรอก ให้ไอไปใช้ชีวิตวัยรุ่นบ้างเถอะ
แต่มุกก็ยังเป็นห่วงไอซ์อยู่ดีนะพี่อติ
ไอโตแล้วนะครับ ต้องให้ไอรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
กลับมาทำไมอ่ะ มีเงินแล้วเหรอ หรือได้ผัวรวย ถึงได้ทำหน้าระรื่นชื่นบานลากสังขารกลับมาบ้านกระจอกกระจอกแบบเนี้ย
แม่พูดแบบนี้หมายความว่าไง
ความหมายก็ตรงตัวนั่นแหละแกแต่งตัวซะเลิศหรูซะขนาดนี้ฉันไม่เคยซื้อของให้แก อ๋อ หรือแกไปขอใครเข้ามา นางมุกใช่ไหม นางมุกมันคงเอ็นดูสงสารแกก็เลยโยนเศษเสื้อเศษผ้าให้แกใส่
แม่ทั้งหมดนี่ฉันซื้อเอง
ฮะ ซื้อเอง เงินเดือนแกขี้ประติ๋วแกจะมีปัญญาซื้อข้าวของแพงๆอย่างนี้ใส่ได้ไง ฉันว่า แกคงไปอ้อนผู้ชายซื้อให้หรือไม่ก็คงจะขโมยใครเข้ามา นางไอซ์ แกก็เป็นได้แค่นี้เทียบกับมุกเขาไม่ติดหรอก
แม่เลิกเอาฉันไปเปรียบเทียบกับคนอื่นได้ป่ะมันน่ารำคาญอะ
แล้วทำไมจะเปรียบไม่ได้ฉันพูดเรื่องจริงมุกอะเขาดีกว่ารวยกว่าสวยกว่าแถมได้สามีที่ดีกว่าด้วยมีรถหรูมีบ้านหลังใหญ่โตโออาไปไหนก็มีแต่คนเคารพนับหน้าถือตายกมือไหว้ แกนั่งรถเมล์กลับมาใช่ไหม กลิ่นควันกลิ่นน้ำมันกลิ่นเหงื่อแกยังคลุ้งอยู่เลย ฉันบอกแกตรงๆเลยนะ ฉันอายมากเลยถ้าจะต้องบอกใครๆว่าแกเป็นลูกฉัน
แม่ เลิกเอาฉันไปเปรียบเทียบกับพี่มุกสักทีได้ปะ
ทำไมจะเปรียบไม่ได้ ฉันพูดเรื่องจริงอะ ไอ้ ถ้าแกอยากอยู่ในเมือง แกก็ต้องปีนขึ้นไปให้ได้อย่างเขา ช่วงเวลาที่แกอยู่ในบ้านมุกหนึ่งเดือน แกควรจะใช้โอกาสให้คุ้มค่า เอาของทุกอย่างที่เป็นของเขามาเป็นของแก ทำไมอย่างนั้นแกก็เป็นได้แค่นางไอที่เป็นพนักงานต้อนรับอยู่ทั้งปีทั้งชาตินั่นแหละ
แม่คอยดูเหอะสักวันหนึ่งเนี่ยฉันจะอยู่ในจุดที่สูงกว่าพี่มุกให้ดู
<laughs> เออ ฉันจะคอยดูถ้าแกทำได้ฉันจะหัวเราะให้ดังยันปากซอยเลย ว่าแกสามารถสอยนางฟ้าที่มันลอยอยู่บนฟ้าให้ลงลงมาถึงดินดังตุ๊บและแกก็เหยียบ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 มันน่ะ ทำให้ได้อย่างที่พูด อย่าดีแต่ปาก
ถ้าฉันจะต้องเป็นเหมือนพี่มุก ฉันจะไม่ใช่แค่มือ แต่ฉันต้องเหนือกว่า
หายไปไหนเนี่ย
มุก พร้อมหรือยังครับ ไปกันเถอะ
พี่อาติคะ คือกระเป๋าที่พี่อาติซื้อให้มันหายไปอะค่ะ ใบนั้นมัน limited มากเลยนะ มุกจำได้ว่าวางไว้ตรงนี้อะ
พร้อมแล้วค่ะ
มุก กระเป๋าที่มุกตามหานี่ พอไอซ์เอาไปถือก็เหมาะกับไอซ์ดีนะครับ
จริงเหรอคะ
มุกเอาให้ไอซ์เหรอครับ
ไอ้กระเป๋าใบนี้ไปอยู่ที่ไอซ์ได้ไงอะวันหลังถ้าจะหยิบของพี่ไปเนี่ย บอกพี่ก่อนนะ พี่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาตามหา
ก็ฉันเห็นว่าพี่มีกระเป๋าหลายใบ ไม่เห็นจะต้องงกกับฉันเลย ทำไมอ่ะ มีเงินตั้งเยอะตั้งแยะแต่กลับงกเหรอ ไม่ใช้แล้วก็ได้ เอาไปเลย
เดี๋ยวก่อนสิไอซ์ไอซ์ต้องไปทำงานอยู่นะ
ถ้าลมเสียแบบนี้จะไปเจอลูกค้าได้เหรอมุก
คุณวิน เมื่อไหร่คุณจะไปเจอแม่ฉันสักทีอะคะ
ไปก็ได้ แต่ไปในตอนที่คุณพร้อมมากๆนะ
วันที่พร้อม คือยังไงอะคะ
ก็พร้อมในแบบที่คุณไปในฐานะที่แม่คุณภูมิใจ มีรถหรูๆขับ มีเสื้อผ้าสวยๆใส่ ไม่ใช่ไปในสภาพที่คนอื่นเขาจะเอาไปเปรียบเทียบใครบางคนน่ะ
เปรียบเทียบใครบางคน คุณหมายถึงพี่มุกเหรอ
ถ้าคุณไม่พูดเนี่ยผมก็ไม่พูดนะ แต่ผมเข้าใจความรู้สึกคุณดีนะ ความรู้สึกที่ต้องอยู่ใต้เงาของเขาอะ
ใช่ ทุกวันเนี้ยฉันอยู่ใต้เงาของพี่มุกมาโดยตลอด พี่มุกอะมัวแต่ว่าฉันด่าฉันทำเหมือนฉันไม่มีค่าเลยเลย
งั้นคุณก็ให้ผมพิสูจน์สิ ว่าคุณพร้อมที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีบ้านที่ใหญ่กว่าเขา มีรถหรูที่ดีกว่าเขา แล้วก็มีสร้อยเพชรที่แพงกว่าของเขา
ได้สิ ถ้าวันไหนฉันมีทุกอย่างครบอย่างที่คุณพูดเนี่ย พี่มุกจะต้องเสียใจ ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยละเลยฉันไป
ถึงวันนั้นเนี่ย ผมจะพาคุณไปไหว้แม่ของผมนะ เพื่อให้ทุกคนรู้ไง ว่าคุณคือผู้หญิงที่ผมเลือก
พี่มุก เรียกฉันเหรอ
ไอ้ถ้าอยู่บริษัทเนี่ยให้เรียกว่าประธาน สวิตขอบใจมากจ้ะ พอแค่นี้ก่อน
ก็ได้ค่ะ ท่านประธาน
แล้วนี่ได้เงินเดือนหรือยัง
ได้แล้ว สองหมื่นห้า พอใจยัง
คือช่วงเนี้ย พี่เห็นไอซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ซื้อของใช้บ่อยมากเลยอะ พี่เป็นห่วง คือไอทำงานแล้วก็ได้เงินเดือนแล้ว พี่ว่าไอควรจะเก็บแล้วก็ออมเงินด้วยนะ อนาคตเนี่ยจะได้ไม่ต้องลำบาก ส่วนเงินที่เหลือเนี่ยก็แบ่งไปพัฒนาตัวเองบ้าง
ทำไมอ่ะ คิดว่าฉันกินนอนอยู่บ้านพี่แล้วพี่จะด่าอะไรก็ได้เหรอ จะว่าอะไรก็ได้ ทำตัวจุกจิกจู้จี้เป็นแม่อย่างนี้เหรอ ฉันขอบอกอะไรให้นะ เราเป็นแค่ญาติกัน ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น
ทำไมไอคิดแบบนั้นน่ะ ทั้งหมดที่พี่พูดไปเนี่ยก็เพราะว่าพี่เป็นห่วงนะ
เป็นห่วงเหรอ แบบนี้เรียกว่าเป็นห่วงเหรอ ให้ฉันไปทำงานหน้าที่ตำแหน่งกระจอกกระจอกแบบนั้นนี่คือเป็นห่วงเหรอ หอ รู้ละ สงสัยกลัวว่าฉันจะได้ดี ถ้าฉันได้ดีเก่งขึ้นแล้วเนี่ย กลัวว่าฉันจะกลับมาเหยียบหน้าพี่ถูกไหม ฮะ ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ทนให้พี่ข่มเหงอีกแล้ว ฉันจะลาออก
จะลาออกได้ยังไง แล้วจะไปอยู่ไหน แล้วแม่รู้เรื่องนี้หรือยัง
จะไปอยู่ไหนเนี่ย มันก็เรื่องของฉัน รู้ไหม คนบนโลกนี้เนี่ย รวยๆมีอีกตั้งเยอะตั้งแยะ ฉันไม่เชื่อหรอก ว่าเขาจะไม่ชอบฉันสักคน ฉันจะไป แล้วฉันก็จะกลับมาเหยียบหน้าพี่ ถ้าฉันได้ดีเมื่อไหร่เนี่ย ฉันไม่ปล่อยพี่ไว้แน่
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
อย่าไปคิดมากเลยนะมุก ที่ไอพูดอ่ะ มันไม่ใช่ความจริงเลย
แต่ว่าเขาพูดแรงมากเลยนะพี่อติ เขาเห็นว่ามุกเป็นศัตรูของเขาอะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ย แม่เขามาขอร้องอ้อนวอนมุกแทบตาย เพื่อให้ไอได้เข้ามาทำงานในเมืองอะ เขาจำไม่ได้แล้วเหรอ
มุก ฟังพี่ให้ดีนะครับ คนที่เจตนาไม่ดี เขาก็จะมองทุกอย่างผิดไปหมด และยิ่งเขาอิจฉาเรามากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งหาข้ออ้าง มาทำร้ายเรามากเท่านั้น
แต่เราเป็นญาติกันนะคะ มุกไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลยอะ
บางทีคนที่เป็นสายเลือดเดียวกัน อาจจะไม่เข้าใจกันก็ได้ มุกทำดีที่สุดแล้วครับ อย่าเสียใจ ให้กับคนที่เขาไม่เห็นค่าในความหวังดีของเรานะ เขาเพิ่งเข้าสังคมเอง อีกไม่นานเขาก็จะเรียนรู้ด้วยตัวเอง โดยที่เราไม่ต้องสอนอะไร ไปหาอะไรกินกันไหม จะได้ไม่ต้องคิดมาก
ได้ค่ะ
ฮัลโหลแม่ ต่อไปเนี่ย เราจะมีบ้านมีรถในเมืองแล้วนะ หนูจะทำให้แม่ภูมิใจเอง หนูจะไม่ทำให้แม่ขายขี้หน้าใครอีก เราจะมีทุกอย่าง หนูสัญญาเลย
อะไรเนี่ย รอบก่อนแกมาหาฉัน ก็ยังแต่งตัวฟุ้งเฟ้อหรูหราเป็นคุณนายไฮโซอยู่เลย ทำไมรอบนี้แกเหมือนผีตายซากแบบเนี้ย แกไปทำอะไรมาเนี่ยนางไอ้ฮะ
แม่ หนูขอโทษอะ
ขอโทษ ขอโทษเรื่องอะไร เดือนก่อนแกยังโทรบอกฉันอยู่ว่าแกจะมีบ้านมีรถ ทำให้ฉันภูมิใจ หรือว่าสิ่งที่แกเอากลับมาก็คือ
หนูเป็นเอนะแม่
อีลูกสารเลว อีลูกชั่ว เนี่ยเหรอของขวัญที่แกเอากลับมาให้ฉันฮะ ไหนอะบ้านไหนอะรถ แกกลับเอาโลกมาให้ฉันต่างหน้าเนี่ยนะ
หนูขอ หนูขอโทษนะให้อภัยหนูได้ไหม
หุบปาก แกเงียบไปเลยนะ แกไปมั่วไปซ้ำซ้ำกับใครที่ไหนมาถึงได้เล่ามาแบบนี้ ฉันเลี้ยงแกมาด้วยเลือดด้วยเนื้อ ไม่เคยสอนให้แกขายศักดิ์ศรีแลกของหรูแลกเงินสกปรก นี่ นี่แกทำให้ฉันอับอายขายขี้หน้าคนก็ไปทั่วแล้วอะแล้วแล้วคนอื่นเขารู้อะ ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน นางไอ้ นางไอ้ อย่าบอกเลยแล้วดูเจ็บ นางไอ้ แกเจ็บนะเหรอ ฮะแกเจ็บนะเหรอ สิ่งที่แกทำอ่ะ มันยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งที่ทำให้ฉันเจ็บเลยนางไอ้
ยินดีมากเลยนะครับที่ได้ร่วมงานพวกคุณสองคน แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ชวนผมไปกินข้าวที่บ้าน
ยินดีที่ได้ร่วมงานเช่นกันค่ะคุณวิน
ผมมั่นใจครับ ว่าพวกเราจะร่วมงานด้วยกันได้ดีแน่นอน
มานี่มานี่เดี๋ยวนี้ นี่ มุก เนี่ยเหรอที่แกบอกว่าแกจะดูแลไอให้ดีอ่ะ
ไอ้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมถึงเป็นแบบนี้
แกนี่มันใจจืดใจดำจริงๆเนี่ยเหรอที่แกรับปากว่าจะดูแลไอให้ดีแล้วทำไมปล่อยให้ชีวิตมันพังเละเทะแบบนี้ วันนี้ฉันจะแฉความชั่วของแกให้หมดเลยว่าแกมันเลวแค่ไหน
ป้าพึ่งใจเย็นก่อนนะคะ ตอนนี้มุกงงไปหมดแล้วอะค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นอะ
ไอซ์
รู้จักกันด้วยเหรอครับ
คือ เราสองคนเคยคบกันช่วงหนึ่งอะครับแต่ว่าเลิกกันไปแล้วอะ
อ๋อ ไอคนนี้สินะ ที่ทำให้แกติดเอดอะ แกนี่เอง
ฮะ ป้าพูดอะไรของป้าเนี่ย ผมมันไม่ได้เป็นโรคเอดส์ร่างกายผมปกติดี ไอ้ คุณอย่ามาโยนขี้ผมนะ ตั้งแต่เลิกกันไปเนี่ยนอนกับผู้ชายมากี่คนแล้วผมยังไม่รู้เลย
คุณพูดแบบนี้ได้ไงวิน ที่ผ่านมาฉันก็รักคุณนะ
คุณรักผมเหรอคุณรักเงินรักแบรนด์เนมคุณไม่ได้รักผมเลย
เฮ้ย แกพูดแบบนี้กับลูกสาวฉันได้ไง
ป้า ผมพูดความจริง ลูกสาวของป้าเนี่ยมันใช้ร่างกายแลกของหรู วันๆคิดแต่จะเหยียบคนอื่นน่ะจนตัวมันไม่เหลือศักดิ์ศรีอ่ะ ป้าคิดเหรอ ว่าผมจะโง่มาเป็นเมีย มันมีดีแค่เป็นย่าของคุณมุกเท่านั้นอ่ะผมถึงเข้าใกล้อ่ะ ที่เหลือเนี่ย มันไม่มีประโยชน์อ่ะ แล้ววันนี้เนี่ยนะ คุณมาชี้ด่าผมต่อหน้าคนอื่น หาว่าผมทำให้คุณติดโรค คุณเคยคิดไหมว่าหลังเลิกไปเนี่ยคุณนอนกับใครมาบ้างจำหน้าได้สักคนไหมฮะ หัดดูตัวเองบ้างเหอะถ้าจะด่าใครอ่ะ ผมว่าพวกคุณเนี่ยเคลียร์เรื่องครอบครัวให้เสร็จก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรื่องงานเนี่ยค่อยคุยกันวันอื่น
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย เห็นไหม เป็นเพราะแกคนเดียวเพราะการกระทำของแกคนเดียว แกรับไอเข้ามาอยู่บ้านคนรวยแล้วก็ไม่ดูแลไอให้ดีและปล่อยให้ชีวิตของมันพังเละเทะมีสภาพแบบนี้ถ้าแกดูแลไอดีจริงอ่ะสภาพมันคงไม่เหมือนผีตายซากแบบนี้หรอก
ป้าพึ่งคะ มุกก็ช่วยเหลือไอเต็มที่แล้วนะคะ ทั้งให้ที่อยู่ทั้งให้โอกาสอะ
โอกาสงั้นเหรอโอกาสที่ให้ไปยืนหน้าบริษัทยืนเป็นคนรับใช้อย่างนั้นน่ะเหรอเรียกว่าโอกาสโธ่เอ้ย อ๋อ หรือว่าแกกลัวว่าไอซ์มันจะได้ดี กลัวจะสวยกว่า แล้วก็มีคนรักไอซ์มากกว่ากันแน่
พอได้แล้วครับป้าพึ่ง มาพูดแบบนี้กับภรรยาของผมมันไม่แฟร์เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ป้าพึ่งเคยถามตัวเองบ้างไหม ว่าเคยสอนให้ลูกใช้ชีวิตที่ดีหรือเปล่า หรือว่าปล่อยให้ลูกของตัวเองหมกมุ่นแต่กับเรื่องสวยๆงามๆฝันลมๆแล้งๆแล้วพอชีวิตของตัวเองพัง ก็กลับมาโทษคนอื่น
ฉันก็อยากให้ลูกฉันได้ดีไง
การที่อยากให้ลูกได้ดีมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องให้ลูกของตัวเองเหยียบหัวคนอื่นเพื่อที่จะให้ตัวเองอยู่สูงกว่านะครับ แต่การที่จะสอนลูกให้ได้ดีต้องสอนให้ลูกยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง อย่างมีศักดิ์ศรี ที่ผ่านมาภรรยาของผม ก็สอนไอซ์หลายอย่างนะครับ แต่ไอซ์ ไม่ยอมที่จะเรียนรู้เองหรือเปล่า จำไว้นะครับ ชีวิตใครชีวิตมัน ถ้าชีวิตของเราพัง ตัวเราเองจะต้องรับผิดชอบไม่ใช่ให้คนอื่นมารับกรรมแทน ออกไปจากบ้านผมได้แล้วครับ ป้าพึ่งแล้วก็ไอซ์สร้างความวุ่นวายให้กับภรรยาของผมมามากพอแล้ว ออกไปจากบ้านผมตอนนี้ครับ
ไงล่ะเพราะแกเลยเพราะแกคนเดียวเลยนางไอ ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนฉันอับอายขายขี้หน้าเขาไปหมดแล้วเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยแกแกแกคนเดียวแกคนเดียวเลย